สบายดี สวัสดีครับ มากินป่นปลานิลนำบ่าวเอกข้างโขงครับผมนี่เห็นบ่พริกพริกตัวนี้แปลกๆพี่น้องเบิ่งแน่นี่บ่ได้เฮ็ดเอาเด้อครับ มันเกิดมาเองนะครับเนาะเป็นแปลกๆจักหน่อยครับผมมากินนำกันครับผมมื้อนี้ป่นปลานิลกับข้าวสวยครับผมมื้อนี้กินก่อนครับมื้อนี้วันเสาร์ยันลูกค้าเข้าตอนสวยๆจักหน่อยครับต้องกินก่อนมีพริกแกงแต่ว่าจักสิกินได้ส่ำใดพี่น้องกินเผ็ดบ่ได้ลูกค้าแนมเข้ามาเลยคน <laughs> สงสัยลูกค้าอยากเนาะอืมแม่ครัวป่นครับผมใส่บักเขือใส่ปลานิลนะครับเนาะกินแบบบ่ได้กินใส่กับกับข้าวเหนียวครับเอากับข้าวเจ้าเลยครับผมมามาอืมแซ่บครับอืมอืมอยู่ติดถนนใหญ่เสียงดังเนี่ยครับผมอืมแซ่บอันนี้มันเผ็ดเนาะบ่าวเอกกินบ่ได้หรอกครับแต่อันนี้ก็เผ็ดแล้วที่แรกว่าจะมากัดกัดบ่ไหวเนาะเผ็ดป่นใส่บักเขือก็แซ่บครับปลานิลเฮาต้มใส่บักเขือเปื่อยๆแล้วก็มามาป่นมาตำใส่กันครับผมเสียงดังเสียงรถแซ่บๆครับอืมแซ่บคือเก่าครับผมเมนูนี้คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนขอบคุณ เอฟ ซี ที่มากดติดตามนะครับเนาะขอขอบคุณหลายๆครับผมให้ช่องน้อยๆเฮาเดินก้าวไปด้วยกันเนาะครับพัฒนาไปเรื่อยๆครับผมมาส่งกำลังใจให้กันคือเก่าบ่าวเอกก็ฝากเนื้อฝากตัวนำเด้อครับเด้อขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ขอบคุณยอดชมขอบคุณยอดกดไลค์กดแชร์นะครับมาขอบคุณหลายๆคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ครับผมกินข้าวก่อนขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ